ถาม ยังปล่อยวางไม่เคยได้เลยค่ะ ตอบ ยังรู้สึกเข้าไปต้านผลักเล็กๆน้อยๆ อยากจะดีตามที่หวัง ปล่อยไม่ปล่อยก็ช่างมันเถอะครับ ยอมรับอนุญาตให้ตนเป็นคนธรรมดาสุขเรียบง่ายสไตล์ตนเอง ไม่ต้องสมบูรณ์แบบบ้างก็ได้นะครับ บางครั้งมันก็เหนื่อยกับการเข้าไปทำเอาของละเอียดครับ ช่างหัวเผือกหัวมันบ่อยๆ ตามบารมีพ่อหลวง จะตัดอวิชชาตัดกรรมคิดจิตณจิตปัจจุบัน บ่อยๆ กรรมคิดจากสมองคิดอัตตาตัวปลอมจะคลายไปเอง แล้วญาณปัญญาจิตเดิมแท้จะไหลเข้ามาเอง แบบไม่ต้องรู้สึกว่าต้องเข้าไปพยายามขับเคี่ยวเอาสติ เก็บคะแนนบุญใดๆอีกเลย ขอบคุณข้อความจากนพอัศวะ กระผมวันเฉลิมกล่าวบทความสวัสดีครับ